ในท้องตลาดเราเนี่ยมีคอลลาเจน biostimulator เยอะมาก ตัวโปรแกรม Collagen Young เนี่ยเขาจะมีสารสำคัญอยู่ สอง ตัวก็คือ พี ดี แอล เอ ซึ่งเป็นตัวที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาทางกายภาพ สร้างคอลลาเจนและเพิ่มปริมาณของไฟโบรบลาสต์แล้วก็มีตัวที่ สอง ก็คือตัว ซี เอ็ม ซี Gel ซึ่งเป็นตัวที่เพิ่ม volume ฟังดูแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมมันเหมือนอย่างอื่นหรือเปล่า ซึ่งมันเหมือนครับ Collagen Young เนี่ยมีคุณสมบัติทั้ง สอง อันผสมกัน ก็คือทำให้เกิด skin quality ที่ดี บวกกับเรื่องของ volumization นะครับ มันก็เลยมีความแตกต่าง ถ้าเกิดจะพูดกันไปแล้วเนี่ยมันก็จะหลากหลายกันไป อย่างเช่นโปรแกรม Sculptra ทำให้เกิดผิว tightening บวกกับทำให้ผิวดู lifting ขึ้น โปรแกรม Radiesse Classic ก็ทำให้ผิวดูสุขภาพดีขึ้นทำให้ skin quality เพิ่มขึ้น บวกกับมี volumize ถ้าเกิดว่าเป็นโปรแกรม Julook ก็จะเป็นโปรแกรมที่ทำให้เกิดการสร้างคอลลาเจนได้พอประมาณ บวกกับเรื่องของเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว พอเรามาพูดถึงโปรแกรมตัว Collagen Young ก็จะเป็นโปรแกรมที่กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนบวกกับเรื่องของตัว volume เนี่ยมันเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับผม ดังนั้นเนี่ยถ้าพูดกันไปแล้วเนี่ยคอลลาเจน biostimulator ทุกตัวเราแค่เลือกให้มันเหมาะสมว่ารอยโรคแบบไหนเราควรเลือกแบบไหนมากกว่าแค่นั้นเองครับผม